สำหรับคลิปนี้นะคะ ยิ้มจะรวบรวมวิธีการทำเคาน์เตอร์จากปูนนะคะ ให้พี่ๆทุกคนมาสร้างไอเดียการทำเคาน์เตอร์จากปูนกันค่ะแล้วนะคะ
สำหรับยิ้ม
เวลายิ้มเปิดร้านนะทุกคนยิ้มก็จะดูจากงบประมาณที่ เอ่อลงทุนในแต่ละสาขาว่าเราตั้งงบไว้เท่าไหร่นะคะ อย่างสาขานี้จะเป็นสาขาที่ใหญ่มากๆเลยพื้นที่ครัวก็ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราลงแบบสแตนเลสทั้งหมดนะคะ งบก็จะแบบ สูงขึ้นมากๆเลย แล้วก็บานปลายมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูไอเดียการก่อเคาน์เตอร์ปูนกันค่ะนี้นะคะ
บอกเลยว่าวิธีนี้
ประหยัดงบได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เพราะว่าราคา renovate นะคะ ยิ้มก็จะให้ช่างนะคะ ตีราคารวมกับงานเหมาทำเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวและเคาน์เตอร์ครัวให้ยิ้มเลยนะคะสาขาที่ไม่ใหญ่มากนะคะ
แต่ถ้าเป็นสาขา
ยิ้มก็จะลงเป็นรูปแบบเคาน์เตอร์สแตนเลสนะ แต่ว่าถ้าสาขาที่มันใหญ่มากๆนะคะ ถ้าลงสแตนเลสทั้งหมดอ่ะ งบมันจะสูงมากๆ ยิ้มก็เลยเปลี่ยนวิธีจาก เป็นเคาน์เตอร์สแตนเลสเป็นเคาน์เตอร์ปูนนั่นเองค่ะ มันมีข้อดีข้อเสียนะทุกคน ถ้าใครที่แบบ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้ด้วยกันเลยนะคะ
ข้อดีของการ
ทำเคาน์เตอร์ปูนนะคะ มันก็จะประหยัดงบการลงทุนนะคะ ประหยัดงบแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีแบบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเคาน์เตอร์บ่อยๆนะคะ อย่างของยิ้มเนี่ย ยิ้มก็คือตั้งใจวางแบบไว้แล้วนะคะ คนออกแบบไม่ใช่ใครค่ะ เฮียเองค่ะ ก็คือเราต้องมองเห็นภาพว่าเออ ครัวจะลวกก๋วยเตี๋ยวจุดไหนหันหน้าไปทางไหน ขนาดเคาน์เตอร์ของเราไซส์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วางรูปแบบแปลนให้กับช่างนะคะ ว่าเราต้องการเคาน์เตอร์หันหน้าแบบนี้หลุมก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ลวกตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดวางของนะคะ นี่คือผ่านการออกแบบจากเฮียสุทั้งหมดนะคะ อย่างสาขานี้ยิ้มจะทำโซนลวกก๋วยเตี๋ยวไว้สองเพราะว่าเราเป็นสาขาใหญ่แล้วก็
ทำไมต้องทำสองชุดเพราะว่า
เอ่อปริมาณลูกค้าจะเยอะนะคะ แล้วก็เรามี Delivery ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าปริมาณลูกค้าเยอะ Delivery ก็เยอะนะคะ ถ้าใช้ตัวเตาเดียวนะคะ อาจจะไม่ทันลูกค้า หรือว่า เจอออเดอร์ Delivery ปุ๊บ มันจะสะดุดทันทีลูกค้าที่จะมาทานที่ร้านก็จะได้อาหารช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องรู้ว่าร้านเราเป็นแนวไหนนะคะ ของยิ้มจะเป็นแนวสตรีทฟู้ด ทุกอย่างคือต้องเร็ว คำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ คำจำกัดความของลูกค้าคือมันต้องรวดเร็ว ก๋วยเตี๋ยวทำง่ายต้องเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราปริมาณลูกค้าเราเยอะเราต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะ ของยิ้มก็คือจะแบ่งเลยว่าโซนหนึ่งเป็นโซนสำหรับออเดอร์ลวกก๋วยเตี๋ยวทานที่ร้านนะคะ อีกโซนหนึ่งเป็นโซนทำกลับบ้านให้กับลูกค้านะคะ รูปแบบการทำเคาน์เตอร์ยิ้มก็จะแบ่งออกเป็นสองโซน แต่ถ้าสาขาที่ปริมาณยอดขายน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ยิ้มก็ทำแค่เคาน์เตอร์เดียวนะคะ เพราะทุกคนต้องมาดูนะคะว่าร้านตัวเองนะคะ ต้องเตรียมความพร้อมอะไรยังไงอย่างสาขานี้นะคะ ก็พาทุกคนมาเห็นแบบตัวเคาน์เตอร์ตั้งแต่การเริ่มก่อเลยนะคะ แล้วก็การเจาะหลุมนะคะ สามารถแคปรูปหรือบันทึกไว้เป็นรายการโปรด เอาไว้ให้กับช่างเราดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ส่วนกระเบื้องนะคะ อยู่ที่ความชอบเลย บางคนก็ไม่ต้อง ใช้กระเบื้องอย่างยิ้มก็ได้นะ เป็นฉาบเรียบแบบฉาบขัดมันก็ได้ประหยัดงบไปอีกนะคะ วันนี้ก็เอาตัวอย่างการทำเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้มาฝากพี่ๆทุกคน บอกเลยวิธีนี้นะคะ คุ้มมากแล้วก็ทำให้ร้านเราดูแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็รูปแบบข้อเสียก็คือไม่สามารถโยกย้ายได้นะคะ
การทำเคาน์เตอร์ก็ไม่เหมือนใคร
ทุกคนก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะคะว่าพี่ๆชอบแบบไหนนะคะ วันนี้ยิ้มก็เอาบรรยากาศการเตรียมครัวของสาขาใหม่ของยิ้มนะคะ เส้นพระรามห้านครอินทร์นะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ในกรุงเทพก็สามารถเข้ามาดูงานแวะมาดูว่าเออรูปแบบการจัดร้านของยิ้มเป็นยังไง มาเอาไอเดียนะคะ ไปประยุกต์ใช้กับร้านพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะน้องยิ้มใหญ่จังยิ้มจะบอกว่าพื้นที่มันใหญ่
สำหรับสาขานี้ทำไมครัวน้อง
ตั้งแต่การเริ่มเช่าแล้วนะทุกคนพอเราได้พื้นที่ที่ใหญ่เราก็ต้องออกแบบให้มันก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ
จริงๆร้านดูเต็มอ่ะ
แต่ว่าทำเลที่ยิ้มได้ตรงเนี้ยคือราคามันไม่ได้สูงมาก เพราะว่าทำเลตรงนี้พระรามห้าทำไมมันถึงราคาไม่สูงมาก เพราะว่าหนึ่งที่จอดรถมีแค่เฉพาะพื้นที่ด้านหน้า อันนี้เราเรารู้อยู่แล้วว่ายอดมันได้ประมาณไหนนะคะ แต่ว่าพื้นที่มันใหญ่แล้วก็ต้องทำให้มันดูเต็ม ถ้าเกิดพื้นที่ได้พื้นที่ใหญ่แล้วเราตกแต่งแล้วดูไม่เต็มอ่ะมันก็จะดูแบบโหวงเหวงบรรยากาศการขายแล้วเคาน์เตอร์ก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่คือบรรยากาศ
รูปแบบการทำครัวของยิ้มยิ้มก็จะไม่ได้แบบ แก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงเลยนะ ยิ้มออกแบบแล้วก็คือยาวแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ กำลังอยากจะเปิดร้านก็สามารถเอาไอเดียนี้ หรือว่าพี่ๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถตั้งคำถามมาไว้ได้เลยเดี๋ยวยิ้มเข้ามาตอบให้นะคะ วันนี้เอาบรรยากาศในครัวของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุมาฝากทุกคนนะ นี่รูปแบบเคาน์เตอร์ปูนประหยัดงบ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ให้ช่างบิ้วหรือว่าช่างตกแต่งของเรารวมราคาไปเลย ของยิ้มนะคะ ใครอยาก ได้ไอเดียการแต่งร้านบ้างนะคะ พิมพ์มาเลย เดี๋ยวยิ้มจะทำคลิป การคุยตั้งแต่การคุยการประเมินราคาหรือว่ายิ้มใช้วิธีการยังไงนะคะทำยังไงเวลาตกแต่งร้าน ควรจะใช้ช่างเดียวหรือใช้หลายช่าง ก็เดี๋ยวมาฟังกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากทราบข้อมูลพิมพ์เข้ามาเลยนะคะ ให้ยิ้มทำคลิป ให้กับพี่ๆเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับพี่ๆที่กำลังอยากจะเปิดร้านอาหารนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้จ้า